ถึงเธอขอสาบานเจ็ดวัดเจ็ดวา อ้างฝนฟ้าให้มาช่วยเป็นพยานให้ฟ้าผ่าตายหากผิดคำสาบานถึงนอกใจกันขอให้มีอันเป็นไป ถึงไงฉันก็ไม่มีทางเชื่อเธอโอ้ยมีรักฉันน่าจะลงเชื่อใจแมวเคยกินปลาจะกินหญ้าได้ไง มันเป็นนิสัยที่ยากจะเปลี่ยนแต่ถ้าชอบฉันจริงๆถ้ารักกันจริงก็ต้องทิ้งนิสัยเจ้าชู้ขันเสียนต้องมาลงทะเบียนช่วยเขียนลายมือยืนยัน เซ็นใบหย่าอยากให้เธอมาเซ็นใบหย่าทำสัญญาให้มั่นใจก่อนคบกันอย่าเรื่องเดียวอย่าเรื่องเดียวที่ฉันต้องการอย่าเจ้าชู้อย่าเจ้าชู้เรื่องนั้นเรื่องเดียวเซ็นใบหย่าอยากให้เธอมาเซ็นใบหย่าทำสัญญาให้มั่นใจก่อนรักกัน อย่าเรื่องเดียวอย่าเรื่องเดียวที่ฉันต้องการอย่าเจ้าชู้อย่าเจ้าชู้เรื่องนั้นเรื่องเดียว
เอายัง
เอาพอต่อไป พอแล้วพอแล้วเอา โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
พอบอกให้นักมวยชกไม่ได้ขึ้นไปสมสู่กัน
เอาประกาศประกาศผลประกาศผล
คะแนนกีฬา ฉันชอบฉันชอบออกตัวแรงทั้งคู่เลย อีกฝ่ายอีกฝ่ายก็เสพสมกายกูเลย
เท่ากัน อีกฝ่ายหนึ่งก็ให้ให้น้ำดี
อีกฝ่ายให้น้ำใสพ่นน้ำดีเป็นอันว่าคู่นี้เจ๊ให้
ใช่ค่ะ
เสมอ เอา
เออเออเห็นไหม
อ่ะ
คู่ต่อไป
เป็นฝ่ายหญิงบ้าง
ตายจริงเหรอ
วัดตะเคียนส่งมาเลยคนนี้ป้า
เชิญเชิญเชิญ
เอาเว
วินก็คงส่งพี่เต้ย
น
ป้าเวนป้าเวน
เอามา โอ้โหคุณแม่
แนะนำ
นักมวยผมมีมีเขาเรียกว่า
ปัญหา
ขึ้นเลยค่ะขึ้นเลย
ไม่ใช่มีคาถามีคาถา
ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย
ฝั่งนี้ขึ้นไปแล้ว
พี่เดวิดขึ้นมาดูแล พี่เดวิดขึ้นมาดูแล
ไอ้ได้ไหมเนี่ย
พี่ต้อย เปิดก่อนเอาเปิดแล้ว
ตัดกำลังนักมวยตัวเองทำไม
ได้แล้ว
ไปตัดกำลังนักมวยตัวเอง
เป็นเป็นการฟิตพี่
อ๋อเหรอ
ใช่พวกเราซ้อมกันแบบนี้ป้าเป็นไง เนี่ย
โอ้ยตายแล้ว
ไม่เป็นลมก่อนนะ
ไม่เป็นลมครับ
เอาตายแล้ว
พร้อม
เอาเลยเฮ้ยทางโน้นเขามีอะไรกันน่ะ
ดูจากความสูงของคู่นี้แล้วเนี่ยน่าจะต่อยวืดต่อยวืดอยู่นะ
ต่อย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 
เอายังเอายังยัง
พร้อมยัง
เอาพร้อมมา
ไหว้ครูก่อน
ไปเลยเลยไปเลยเอาเลย
ไหว้ครูไหว้ครู บอกว่าเดินหน้า มาเดินหน้า
โยนไป เอา
ไม่รอดแล้วล่ะเดี๋ยวโดนพลาดดีกว่า
ป้านอน
ฝั่งนี้
เดี๋ยว
ไงดีเนี่ย
คุณผู้ชมไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่าไหมอ่ะ ฉันปวดฉี่มากเลยอ่ะ
หัวล้อจนไม่ไหว
พี่เลี้ยงเยอะมากเลยนักมวยงงอ่ะ อีกคนบอกให้ไหว้ครูอีกคนบอกให้ชกอ่ะ
เอาอย่างนี้อย่างนี้
เอางี้
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
ฟัง
จะให้ไหว้ครูก่อนนะ
ฟังเสียงระฆัง
อ่า อ่านั่ง
ใครไหว้ครูสวยให้ชนะไปเลยดีกว่า
อ่า
อ้าวขอเพลงไหว้ครู
ไหว้ครูอย่างเดียวไหว้ครู
เพลงไหว้ครูไหว้
อย่างเดียวไหว้ครู เออเอา เขาไม่ได้เมาใช่ไหม
เมาไม่เมา
เอาไหว้ครู
พี่แอมเห็นเขาเลย
ไหว้ครูอย่างเดียวเดี๋ยวแกล้ม
แค่นี้ก็หาละ
เอาตัวตัวตัวแล้ว เดี๋ยวเรามาตัดสินว่าคู่นี้ใครจะเป็นผู้
อ่ะ ถอด ถอด
เดี๋ยว
ชนะ
ผ้าผูตาได้ค่ะ
เราให้คนดูเราให้คนดูเราให้คนดูตรงอ้าวฝ่ายตลาดก้องคง
ใช่ ขอเสียงตบมือ เฮ้ยตลาดไม่ต้อง
อ้าวขอเสียงตลาดวัดตะเคียน
ตลาด
เสียงเสียงตบมือเป็นเอกฉันท์ว่าให้ทั้งคู่เสมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ต่อไปเป็นคู่ตัดสิน
เป็นผู้เดวิดอินที
โกโค้งส่งเดวิดนะ
นะคะ
และพี่ต้อยหมวกแดงค่ะ
คะ มามาพี่ต้อย
ข้างนี้
พร้อมแล้วส่งนักมวยมาตรงกลางเวทีครับ
เป็นมวยพม่ากับมวยฝรั่ง
อ้าวพร้อม
เดี๋ยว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 ทางเนี้ยพี่เลี้ยง
ป้า
ป้า
นักมวยไหวหรือเปล่า
ระวัง
ไหวหรือเปล่าไหวไหวไหว
อ้าวพร้อม
พร้อมแล้วเริ่ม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 
ยกที่หนึ่งชกเลย
หมดยกที่หนึ่ง พร้อมแล้วเริ่ม จี้เลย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  แลกเลยแลกเลย แลกเลย ผู้ชม
นี่ ไม่ไหวนะมวย
เอาแล้วงี้เอางี้เลยนะตลาดกองโค้งกับตลาดวัดตะเคียนไปแต่งงานกันเลยไปไป
นี้
จบตรงนี้แหละ
โอ้คู่นี้แหละ ฉันก็นึกว่าแมนแมนเอาเป็นอันว่าเสมอกันจ้า
อย่างนี้อย่างนี้ วันนี้ค่ะเจ๊ค่ะเรามีรางวัลสำหรับผู้ที่ชนะในเกมนี้มามอบให้ด้วยนะคะขอมอบเพราะอย่างนี้เขาเสมอกันเรามอบให้มามาเราก็จะมอบซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ให้หนึ่งลังไปเลยค่ะ
จ้า เอาทีมละทีมละใช่ไหม ทีมละหนึ่งลังค่ะทีมละหนึ่งรับเลยอ่ารับไปค่ะรับไปสองตลาดเลย
อ่ะแห่ แห่ไปใช้ตลาดละวันนะคะ
อันเมื่อกี้อาจจะดูเป็นเกมที่ใช้กำลังไปสักนิดหนึ่งแต่เกมหน้าคุณผู้ชมสัญญาว่าเราจะไม่ใช้กำลังค่ะ
ไปนนท์
เดี๋ยว
เราจะขอสวยงามเสื้อผ้าหน้าผมพร้อม
ชั่วหน่อยไม่ไหวแล้ว
อ่า ขอดูแบบสวยๆนิดนึงได้ไหม
ใช่เมื่อกี้เหนื่อยมากอ่ะ
เมื่อกี้อุจจาตานิดนึงอ่ะ
เหนื่อยมาก
ขอแป๊บเดียวเสื้อผ้าหน้าผมพร้อมแล้วเรียกมาดูกันเลย
จำไม่ได้เหรอ เราเลิกกันแล้ว มันจบไปแล้วเรื่องเธอกับฉัน ละเมอ หรือเปล่า ถึงได้โทรหากัน อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะเธอ ฉันไม่ใช่แฟน ของเธออีกแล้ว เธอมีไหมแล้วลืมไปแล้วเหรอ ก่อนไหนเธอว่า รักเขามากไงเธอ รักเขา ก็โทรไปหาเขาสิ ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอไม่มีเลยเธอสักเรื่องก็ไม่มี เรื่องเก่าของเราก็จบแบบไม่ดีไม่มีประโยชน์หรือฟื้นมันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ เรื่องตอนนี้เรอคุยไปก็เท่านั้นเรื่องอนาคตมันก็ไม่เกี่ยวกันกับเธออีกแล้วแล้วจะคุยอะไร